สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผลไม้นะคะ นอกจากมีวิตามินที่หลากหลายชนิดแล้วนะคะ ก็ยังมีแร่ธาตุที่สำคัญด้วย นั่นก็คือแร่ธาตุโพแทสเซียมนั่นเองค่ะ ซึ่งโพแทสเซียมนะคะ เป็นแร่ธาตุที่มีผลต่อการทำงานของหัวใจ ในคนที่เป็นโรคไตนะคะ จะมีปัญหาในการขับแร่ธาตุออกทางไต หากมีแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ สูงในเลือดมากผิดปกติ ก็จะมีผลทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจล้มเหลวตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเลือกทานผลไม้ในกลุ่มคนที่เป็นโรคไตนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ เมื่อเป็นโรคไตนะคะ หรือมีเบาหวานร่วมด้วยหลายๆคนก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาท้องผูกตามมาทำให้แน่นอึดอัดท้อง อยากที่จะหาผลไม้ที่เนื้อนิ่มๆ หรือรสเปรี้ยวๆทาน เพื่อที่จะช่วยเรื่องการขับถ่ายให้ดีขึ้น เช่น แก้วมังกร มะละกอสุกหรือส้มนะคะ อยากจะบอกว่าผลไม้กลุ่มนี้ค่ะ ใน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มีโพแทสเซียมมากกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ ซึ่งโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ การทานผลไม้กลุ่มนี้เพื่อช่วยการขับถ่ายอาจจะต้องระวังยิ่งในไตระยะ สามถึงห้า นะคะ ที่มีระดับโพแทสเซียมมากกว่า ห้า ค่ะ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าโพแทสเซียมที่สูงมากๆนะคะ ก็จะมีผลทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจล้มเหลวได้ แต่ถ้าดูค่าโพแทสเซียมในเลือดแล้วนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือต่ำกว่าเกณฑ์กลุ่มผลไม้พวกนี้ค่ะ ยังพอทานได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณให้ดี ทานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ควรทานนานๆครั้งด้วย ดังนั้นนะคะ โรคไตระยะ สามถึงห้า ที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูง หลีกเลี่ยงหรือห้ามกินพวกแก้วมังกร มะละกอสุกหรือส้มจะดีที่สุดค่ะ แต่สำหรับโรคไตระยะ หนึ่งถึงสอง นะคะ ระยะเริ่มต้นที่โพแทสเซียมในเลือดยังปกติก็สามารถทานผลไม้ได้ทุกชนิด แต่อาจจะต้องจำกัดในเรื่องปริมาณด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ